สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
อยู่ว่างๆสบายๆแบบนี้มีความสุขนะฮะและก็ทุกวันด้วยนะฮะอยากจะไปหาอาหารอร่อยๆและเลือกได้มากมายหมายความว่าไปที่เดียวไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารนะครับแต่ไปที่เดียวได้
ครับ
50-60 ร้านค้าต้องไปที่
ครัวคุณต๋อยเพลสนะครับที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับเมนูเราเยอะจริงๆนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นเมนูที่ทำสดใหม่นะปรุงเดี๋ยวนั้นแล้วก็เสิร์ฟคุณผู้ชมเดี๋ยวนั้นเลยผมเนี่ยนะฮะลงทุนติดแอร์แบบสะดวกสบายเลยครับเก้าอี้โต๊ะทั้งหมดเนี่ยผมก็จัดไว้อย่างดีเลยแม้กระทั่งห้องน้ำคุณผู้ชมเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมเนี่ยสั่งทีมงานเลยบอกติดแอร์ให้เย็นฉ่ำเลย
รับรอง ครับ ครับ
แบบนี้เลยนะครับผม
เขาเยี่ยมจริงๆครับ
พี่อ้อลงทุนไปเยอะครับ
ครับ
พี่อ้อเมื่อกี้ ซอก้อยโทรมาว่าค่าไฟที่บ้าน250จ่ายด้วยนะ
โอ้โห
อามีนสักนิดนะครับขอยืมก่อน
ทำไมค่าไฟมันถูกขนาดนั้น 250 โอ้โหตายแล้ว
250 250
ครับ
จริงๆท่านผู้ชมลองไปนะครับท่านจะมีความสุขที่ครัวคุณต๋อยเพลสผมพูดจริงนะฮะลองดูกันนะอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรา
ครับ ใช่ครับ
ทานได้ตั้งแต่เช้ายันเย็น
10 โมงเลยครับถึง2 ทุ่มเลยสบายๆ
ใช่ครับ อาจจะพูดถึงเรื่องค่าไฟนี่ขอนอกเรื่องเลยนะ
ได้ครับ
ถ้าต่างจังหวัด
ไม่น่าเชื่อ
ยัง
ยัง
เลยครับ
คือค่าไฟจริงๆแล้วก็จะแพงเฉพาะในตัวเมืองนะต่างจังหวัดเมื่อก่อนเนี่ย บ้านหนูอะค่าไฟ60 บาท80 บาทนะ
ทำไมถูกงั้นน่ะ
มันคือว่า
เขาใช้ไฟเฉพาะใช้ช็อตปลาไหลเท่านั้น
ฉันว่าไม่ใช่
มาเลยถูก
ไปร้านไปกินร้านค้าไม่เอาละ เดี๋ยวมาเรื่องพ่อหนูตายเพราะปลาไหลอีก
เราอยู่ พ่อคุณไม่ได้ตายเพราะปลาไหลอย่าเที่ยวพูดซีซัวพ่อเขาตายเพราะไปช็อตปลาไหล ลงไปในน้ำอยู่ในน้ำเลย
ไปแถวบางนาอาหาอะไรอร่อยดีกว่าบางนา
นั่นล่ะนั่นล่ะ ไปแถวบางนาแล้วนึกว่ามีปลาไหล ลงไปเลย
ไม่ใช่หาอร่อยอร่อยที่ไม่ต้องปลาไหลแล้วปลาไหลชักมันเถอะมันยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกินไม่ต้องกินในน้ำกินบนบกเนี่ย
อ๋อ ยังไม่ได้ หมายถึงอร่อยแถวนี้
แถวบางนาเนี่ย
อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
บาง
บางนา
ร้านศิลวัฒน์ซีฟู้ดนะครับจากถนนสุขุมวิทนะครับเลี้ยวเข้ามาทางท่าน้ำบางนานะครับร้านจะอยู่ตรงสี่แยกสรรพวุธเลยนะครับหัวมุมซ้ายมือปักหมุดตามมาอร่อยกันได้เลย เขาเริ่มต้นจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับมาเป็นร้านอาหารตามสั่งเล็กๆครับที่คนแถวนี้ติดใจในฝีมือแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องปรับปรุงต่อยอดถึงปัจจุบันนี้ครับร้านนี้เปิดมาแล้วกว่า50 ปีครับ เป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมแล้วก็ราคาเนี่ยโดนใจเลยนะครับ อาหารแต่ละจานจานใหญ่มากแล้วก็ให้เยอะด้วยทำอร่อยทุกจานเลยมาร้านนี้คุณต้องไม่พลาดเลยนะครับอส่วนหอยนางรม เคล็ดลับนะครับ ตัวหอยเนี่ยต้องสดอวบอ้วนเลยและใช้วัตถุดิบดีๆนะครับมันจะชูรสชาติได้อย่างดีเยี่ยมโดยที่คุณไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะเลยนะครับจะได้ความหอมหวานจากหอยนางรมแล้วก็ได้ความนุ่มฉ่ำที่ตัวไข่อีกนิดหน่อยหอมเครื่องเบาๆแค่นี้ก็ perfect แล้วครับนอกจากนี้เขายังมีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับทั้งปลาดุกทอดผัดเผ็ด หมี่ซั่วจีนเนื้อปูก้อน ยำสามกรอบ ทอดมันปลากาย และปลากระพงนึ่งซีอิ๊วหอมๆอร่อยสุดๆเลยครับ ร้านศิลวัฒน์ซีฟู้ดบางนานะครับ ร้านได้อยู่ตรงสี่แยกสัมภวุฒินะครับ หัวมุมซ้ายมือก่อนถึงท่าน้ำบางนา วันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่ และของมาเองไม่ได้ครับอาเจ้าของร้านใจดีนำให้เราและนั่งอยู่ในสตูนะคร
นี่เลยคัรับนี่เป็นรุ่นที่
บ รุ่น 3
3นะครับพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชมมองก็ดูออกเลยนะครับว่า
ใครเป็นพี่
พี่สาวกับน้องชาย
ไม่ใช่
ชัดๆนะไม่ใช่
พี่ชายกับน้องสาว
อ๋อเหรอครับ
พี่ชายกับน้องสาว
หนูดูแลกันเองเลยหรือเปล่าลูกยกไม้ด้วยค่ะยก
ดูแลกันเองค่ะ
ดูแลกันเองทั้งคู่
อันนี้คุณพลอย
ค่ะชื่อพลอยค่ะ
นี่พลอยแล้วก็
คุณ และคุณนิกครับ
นิก ทั้งคู่ช่วยกันอย่างเต็มที่
ช่วยกันเลยครับ
เนี่ย เป็นพี่น้องกันจริงแล้วน่าจะชื่อแบบว่าพอพานเหมือนกันนะ
อ๋อไม่ใช่ครับคืออย่างนี้ครับนิกนี่เขาเกิดก่อน
ลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อ
พ่อแม่นี่อยากได้ลูกฝรั่งมากเลยตั้งชื่อนิกส่วนพลอยเกิดมาแล้วพ่อแม่ชื่ออะไรก็ชื่อแบบ
นิก
ไม่ใช่ตั้งใจทั้งคู่
อ๋อไม่ใช่ครับ อ๋อตั้งใจเหรอครับ
ตั้งใจทั้งคู่
คล้ายๆเหมือนรู้ตัวนะฮะแกจริงจริงจริง
และอันนี้เป็นรุ่น3ที่ลงในสนามจริงๆของที่ร้านแล้วก็ในการดูแลแล้วก็ควบคุมรสชาติเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คืออส่วนที่อร่อยจริงๆเหมือนที่คุณอพูดทุกอย่างนี่ครับ
วัตถุดิบดีๆ
ดูนี่นะฮะแล้วก็
หอยตึง
นี่ใช่ไหมใช่ไหมตรงกลางนี่ใช่ไหม
ใช่ครับอ่าน
นี่ตัวตึงจริงๆครับที่นี่
ๆเนี่ยครับ หอยอย่างนี้เลย
ถ้าอส่วนที่นี่นี่คือตัวตึงจริงครับ
อร่อยมาก มันจะนุ่มๆหอมๆแล้วตัวหอยนางรมมันหวานออกมาเลย
ใครว่างช่วยทำรายการไปก่อนเลยนะครับ
<laughs> ย้ำนะคุณผู้ชมครับอันนี้อยู่ย่านบางนานะครับนี่คือศิลวัฒน์ซีฟู้ดนะครับร้านอยู่ตรงสี่แยกสัมภวุฒิหัวมุมซ้ายมือก่อนถึงท่าน้ำบางนาเขาเปิด 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครึ่งเท่านั้นนะครับ ผมไม่อยากกินอันนี้เขาทอดมัน
อะไรอ่ะ เหรอ
ใช่
ไอ้นี่เป็นคนที่ชอบทอดมันที่สุดในโลกที่เคยเห็นมาคนหนึ่งนะเห็นไม่ได้ผมเนี่ย
มันเหนียวมาก
มองนี่เลย เล็งเรื่องนี้อยู่
อันนี้ปลานึ่งซีอิ๊ว
ปลาที่นี่ก็จะไม่เหมือนปลาที่อื่นด้วย
เป็นยังไงครับ
เป็นปลากระพงที่ว่ายมาที่ร้านเองเลย
อ๋อเหรอพอเห็นหน้าพลอยกับนิก
มา รถรัก แล้วเราก็สลบเลยสลบ
บางพงไม่ได้ไหวที่ร้าน
ทำไมอ่ะ
น้องพลอยเนี่ยไปช็อตมาแล้วก็
อ๋อน้องพลอยนี่จริงๆเป็นญาติกับพ่อคุณ
เป็นหมอย่าพ่อหนู
หนูระวังนะเวลาจะช็อตปลาอย่าเอาตัวลงไปอยู่ในน้ำนะไม่ได้นะลูก
เดี๋ยวเจอปลาไหล
เดี๋ยวไม่ใช่เจอปลาไหลเดี๋ยวหนูจะตายอย่างพ่อเขานะลูก ลงไปในน้ำแล้วช็อตตึ๊ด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 ปลามันตกใจหนีไปหมดแล้วเป็นไงตัวเป็นไงตาย
เห็นดิ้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 นน้องพลอย
ไม่ใช่ปลาที่ดิ้นไม่ใช่ปลา
หัวนี่ป้องตีนตัวเอง
นะ
จิ้มปั๊บแข็งตรงนั้นเลย
ตายอยู่ตรงนั้น
เนี่ยคนทั้งประเทศเนี่ยเขารู้หมดแล้วพ่อหนูตายเพราะช็อตปลาไหล
นั่นไงเห็นไหมใครๆก็รู้นะฮะ
อร่อยมาก
ไม่ใช่เรื่องจริง
อย่าพละอะไรไม่ใช่เรื่องจริงแล้วไม่เห็นจะน่าอายตรงไหน การที่คนเราตายแล้วเกิดไปเป็นปลาไหลตอนนี้พ่อ
เดี๋ยวก็
เอาอันนี้ชอบใจ
ไม่จริง
ผมชอบ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะถ้ามีโอกาสก็ไปร้านเขาเปิด 10 โมงแล้วก็ปิดอีกทีนึงก็ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
ใช่
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ข้าวห่อนักรบครับ
มันเป็นข้าวห่อที่หนูเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนหนูมั่นใจ
รสชาติที่งดงามมาก
นี่ฮะ
กลมกล่อมมากนะคุณผู้ชมครับ
รับเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย